อ่ะมาดูทางนี้นะครับท่านผู้ชมนะ มาดูทางนี้กันบ้างนะครับ ส่วนของกิจกรรมนะครับนะ ตรงนี้เป็นร้านขายเสื้อผ้าจ้ะ เสื้อผ้าเด็กน้อยก็มีนะ นี่นะครับ เดินเข้ามาจนสุดนี้นะ ฝั่งนี้เป็นกระเป๋าแล้วก็เข็มขัดครับผม โอ้โห อันนี้29 บาทเหรอครับ29 บาท2เส้น50นะผู้ชมนะ นี่นะ โอ้โห <laughs> ถูกมาก ถูกมากนะเนี่ย เส้นละ29 บาทนะครับ2เส้น50นะผู้ชมนะ นี่ดูนะครับ เข็มขัดนะ มีหลายสีด้วยนะครับ นี่ฝั่งทางนี้เป็นเข็มขัดผ้าใช่ไหม นะครับ มีหัวเหล็กอย่างดีนะชมนะ สวยมากเลยหัวนะครับนะ หัวเข็มขัดสวยมาก อันนี้แค่100 บาทเองนะครับ นี่นะ โอ้สวยจริงๆนะ สวยจริงๆนะครับ ส่วนของกระเป๋าตรงนี้ อ่ะไปต่อนะครับนะ ท่านใดสนใจยังไงก็เข้ามาครับผมนะครับนะ เดินให้ทั่วก่อนนะ เดี๋ยวเราก็ซื้อนะครับ ส่วนทางนี้จะเป็นขายเม็ดนะครับ เกี่ยวกับพวกเม็ดนะชมนะ นี่ราคาถูกๆ ราคาถูกๆเลย <laughs> เม็ดนะครับผู้ชมนะ นี่นะฮะถ้าใดสนใจนะ มีหลายราคาด้วยเนาะ มีหลายราคาด้วยนะ สุดยอดเลย มีหลายสีด้วยท่านผู้ชมครับ มาเลือกสีเอาได้นะ ตรงนี้นะครับ ของเด็กก็มี โอเค สุดยอดเลยนะครับ นะท่านใดไม่มีแมสนะชมนะ มาถึงนี่นะ มาซื้อแมสก่อนนะครับ อ่ะ มาตรงนี้ ไปไหนแล้วอุ้มได้เนี่ย ขอถ่ายหน่อยสิ <laughs> อ่ะเข้าไปก่อนนี่เป็นกิจกรรมของนักเรียนเขานะครับนะของทางเกษตรนะชมนะ นี่ฮะ ฝั่งทางนี้ครับ เป็นชมรมอะไรนะตรงนี้ ตรงนี้เป็นชมรมอะไรนะจ๊ะ เป็นชมรมอะไรนะจ๊ะ ขอดูหน่อย ขอดูก่อน นี่ชมรมของเขา ป้อนนมได้นะจ๊ะ อุ้มได้ใช่ไหม อุ้มได้ด้วยนะครับผู้ชมนะ นี่มีกระต่ายด้วย นี่ ถ้าอุ้มแพะนี่ได้นะ ถ้าอุ้มวัวนี่คงจะไม่ไหวแล้วครับผู้ชมครับ วัวตัวใหญ่มาก <laughs> มาดูทางนี้เร็วๆนะครับนะ มาดูการทำกิจกรรมนะครับนะทางนี้นะ สวยมาก เอาพี่เห็นตั้งเต็นท์ไว้ข้างหลังไม่จัดข้างหลังมาจัดตรงนี้เหรอใช่ไหมหรือว่าไง ข้างหลังเหมือนว่าเขาจะทำคล้องวัวอะไรกันสักอย่างใช่ไหม
อ๋อเป็นงานวันที่ 23ค่ะ ตอนบ่ายค่ะ มีการแข่งขันล้มโค
อ๋อ 23ตอนบ่ายนะผู้ชมนะ
ค่ะ
23ตอนบ่าย
มีล้มโคค่ะ 24ตอนเช้ามีประกวดไก่ค่ะ
ประกวดไก่
ใช่ค่ะ ประกวดไก่ค่ะ
แล้วก็ล้มโค
ค่ะล้มโควันที่ 23ตอนบ่ายค่ะ
ล้มวิธีล้มยังไงแบบไหนกิจกรรมยังไง อ่ะขอถ่ายขออนุญาตหน่อยท่านผู้ชมอธิบายหน่อยซิว่าล้มโคยังไง <laughs> ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะกิจกรรมตัวนี้นะชมนะ
ล้มโคเพื่อ จะบอกว่าล้มจังไหน ล้มโคเพื่อการปศุสัตว์ค่ะ
ล้มยังไง
เป็นแบบว่าเป็นล้มแบบให้ถูกวิธีอะค่ะ
อ๋อ
มีเทคนิคการล้มค่ะ แล้วก็มี
ล้มคือไม่ใช่ฆ่าวัวนะ
ไม่ค่ะเป็นล้มเพื่อการปศุสัตว์
อ๋อ <laughs> ล้มเพื่อการปศุสัตว์โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันก็แล้วกันตัวอย่างในการล้มกันแล้วกันนะผู้ชมนะอ่ะ นะครับอธิบายไปก่อนไอตัวอยู่ข้างในนี้เป็นอะไรจ๊ะ
เป็นแพะค่ะ
เป็นแพะนะ แพะไม่เคยชนะเลยใช่ไหม <laughs> อ่ะมาดูตรงนี้เป็นกระต่ายครับผู้ชมครับ ให้ดูหน่อยนะครับนะ กระต่ายนี่ทำอะไรครับ ป้อนนมได้ใช่ไหม
ไม่ มันเป็นอาหารของมันอยู่แล้วครับ ไม่ได้ป้อนให้
อ๋อมีอาหารของเขาแล้วตัวนี้เราสามารถที่จะถ่ายรูป
ได้
ได้นะ
ถ่ายรูปได้ครับ
ครับโยมกระต่าย สายพันธุ์อะไรจ้านี่กระต่ายตัวนี้
ฮอลแลนด์หลอดครับ
แต่ตอนต่างประเทศเลยนะผู้ชมนะ ดำภูพานไม่มีเลยจ้ะ ไม่มีเลยไหม
อันนั้นไก่ดำค่ะต้องไปดูอยู่ฟาร์ม
อ๋อต้องไปดูอยู่ฟาร์มนะ
ตอนนี้ก็จะเป็นพันธุ์ไทย
อันนี้มีความพิเศษยังไงบ้าง
มันน่ารักค่ะ
มันน่ารัก
มัน พันธุ์ไทยจะหูตั้งครับฮอลแลนด์มันจะหูตก
อ๋อพันธุ์ไทยจะหูตั้งฮอลแลนด์จะหูตกตัวนี้ ซื้อไปแล้วก็เอาไปเป็นสัตว์เลี้ยงนะช่วงนะ ครับ หรือเราจะเอาไปต้ม
น่าจะอร่อย
น่าจะอร่อยนะ <laughs> น้องน้องเอา confirm นะท่านผู้ชมครับนะนี่นะ <laughs> ไม่น่าจะทำเขาความสวยงามมากตัวนี้นะครับนะกิจกรรมมีแค่นี้ข้างหลังมีอีกไหมฮะ ข้างหลังไม่มีแล้วนะ โอ้นี่สวยๆเนื้อย่างอยู่ตรงไหนจ๊ะ ตรงนี้เหรอจ๊ะ
ร้านเตาถ่าน
อ่ะเอามาร้านเตาถ่านนะครับตรงนี้นะผู้ชมนะ ติดกันกับวัวนี่แหละอ่ะขอดูน้องวัวหน่อยออกกล้องหน่อยแล้วลูกมาเร็ว
น่ารักนะครับน้องวัวของเราครับ
นี่ คงจะอุ้มไม่ไหวนะครับนะ
กินนมอิ่มทุกวันเลยครับ
ตัวนี้อุ้มไม่ไหวแน่นอน ถ้าอุ้มแพ้นี่ไหวอยู่นะครับ อันนี้สายพันธุ์อะไรครับผม วัวนม วัวนมนะ วัวนมต้องกินนมด้วยเหรอ นี่ยังกินนมอยู่นะเนี่ย ขอดูหน่อยสิลูกเป็นอะไรเศร้าๆทำไมถึงเศร้าจัง อ๋อ ยุ่งเลยกันนี้ <laughs> อ่ะมาดูร้านเนื้อย่างของน้องเขาบ้างตอนนี้เปิดกี่โมงจ้าร้านเนื้อย่าง
ตอนนี้เปิดแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับเปิดวันแรกใช่ไหม
ไม่ครับเปิดตั้งแต่วันที่19แล้วครับ
วันที่19แล้ว เราก็อยู่ข้างๆนี่แหละนะครับผู้ชมนะ เมื่อคืนเขาร้องกันเต็มเลยนะครับ <laughs> อ่ะเริ่มตั้งแต่กี่โมงจ้าเนื้อย่าง
ตั้งแต่เที่ยงครับ
ตั้งแต่เที่ยงไป
ใช่ครับ
จนถึง4 ทุ่ม
จนถึง4 ทุ่มครับ
เนื้อย่างอะไรตรงนี้แบบไหน
เป็นเนื้อย่าง เตาถ่านครับเป็นเนื้อโคแล้วก็เนื้อหมูครับผม
เนื้อโคกับเนื้อหมู
ใช่ครับตอนนี้ก็จะมีเฟรนช์ฟรายครับกำลังจะทอดเฟรนช์ฟราย
นี่ครับผู้ชมครับ
แล้วก็มีเนื้อ
เนื้อแพะ
เนื้อแพะครับดูด้านหน้า
เนื้อแพะก็เอามาย่างเหรอ
เนื้อแพะเป็นแพ็ค
อ๋อเป็นแพ็คอ๋อเนื้อแพะเป็นแพ็คนะไม่ใช่แพะนะผู้ชม <laughs> เอามาดูข้างหน้าก่อนตรงนี้นะครับนะตรงข้ามกับร้านขายต้นไม้นี่แหละนะผู้ชมนะ นี่ฮะ แพ็คอย่างนี้ก็คือว่าเราเอามาจำหน่ายเป็นแพ็คใช่ไหมครับผมอ๋อเอามาจำหน่ายเป็นแพ็คนะผู้ชมนะมีที่เสียบไม้แล้วก็มีนะครับตัวนี้นะ ก็ท่านใดผ่านไปผ่านมาครับผู้ชมนะก็มาหาอุดหนุนนะครับนะอันนี้เป็นกิจกรรมหรือว่าเราทำขึ้นมาเองจ๊ะ
กิจกรรมของชุมนุมนิสิตสัตวศาสตร์
อ๋อเป็นกิจกรรมนะผู้ชมนะครับนะ แล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมกับน้องเขาได้นะเดี๋ยวตอนกลางคืนผมจะมาเข้าร่วมนะ <laughs> นี่ เป็นกระทะแบบนี้กระทะทองแดงนะครับ นี่นะทองเหลืองหรือทองแดงนะ ทองเหลืองนะทองเหลือง <laughs> ตรงนี้อยู่ใกล้ๆนี้ใกล้ๆกันกับตรงนี้นะท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าเรามาเป็นครอบครัวนะครับผู้ชมนะเอาลูกเอาหลานมาใช่ไหม เราจะมีที่ฝากนะที่ฝากน้องๆเขาไว้ตรงนั้นครับผู้ชมครับใช่ไหม ตรงนั้นเราทำที่ฝากเด็กใช่ไหม <laughs> เรามาเป็นครอบครัวนะผู้ชมนะถ้าเกิดว่าท่านอยากกินแบบแซ่บๆนะครับนะเพื่อไม่ให้ลูกให้หลานกวนนะเรามีที่ฝากเด็กอยู่ตรงนั้นนะครับนะเอาไว้ตรงนั้น <laughs> โอเคถ้าได้ผ่านไปผ่านมานะครับ นี่ ตรงนี้เป็น <coughs> ชุมนุมประมงนะผู้ชมนะปลาเผาเนี่ยเดี๋ยวต้องว่าตอนเย็นถึงจะมานะครับนะชุมนุมเนี้ยนะครับเดี๋ยวตอนเย็นจะถ่ายให้ดูอีกทีก็แล้วกัน นะครับ ตรงนี้เป็นชุมนุมเทคโนโลยีนะครับนะส่วนของอาหารฝั่งทางนี้จะเป็นของกิจกรรมของเด็กเลยนะครับตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นจุดเช็คอินนะครับ สามารถถ่ายรูปได้นะชมนะ นี่นะ นี่ ฝั่งทางนี้จะเป็นของชมรมนะครับนะ ของชมรมเด็กน้อยนะครับ <coughs> ตรงนี้เป็นอะไรจ๊ะขอถ่ายหน่อยจ้ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝั่งทางนี้เป็นชมรมอะไรครับผม
ชุมนุมพืชศาสตร์ครับผม
พืชศาสตร์
ครับผม
ยังไงเอ่ยเราจัดแบบไหนเอ่ย
ก็
ให้ข้อมูลเหรอครับหรือว่าไง
ก็เป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรนะครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตร
ครับก็เพาะแล้วก็เอามาขายในงานเกษตรแฟร์ครับผม
อ๋ออันนี้มาจำหน่ายนะครับนะ
ครับ
มีอะไรบ้างครับตัวนี้
ตรงนี้ก็จะเป็นพวกไม้ประดับครับแล้วก็ไม้มงคลครับ
ครับผม
นี่ก็จะเป็นพวกสับปะรด
สับปะรดสี
ครับผม
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นริบบิ้นชาลีด่างชมพูครับผม
ครับผม
อันนี้
กำ
อะไรเขาเรียกอะไรบุษบาพารวยครับผม
บุษบาพารวยนะผู้ชมนะ
ครับผม
ครับ
อันนี้ก็ ต้นอ่อนทานตะวันครับ
โอ้ทานตะวัน
ใช่ครับ
ดอกใหญ่หรือดอกเล็กครับ
ดอกใหญ่ครับผมไม่แคะตัวนี้ต้นสูง
ดอกใหญ่นะ ดอกใหญ่ท่านผู้ชมครับ ผมเห็นหลายๆท่านและถามหาต้นทานตะวันนะครับนะเมื่อ2 วันก่อนกลับมาเอานะครับนะตอนนี้น้องเขากลับทำกิจกรรมแล้วได้2-3 ต้นในถุงเดียวกัน
ครับ
<laughs> อันนี้เอาไปแยกได้ไหม
แยกได้ครับ
แยกได้นะโอ้แยกได้ อันนี้คือเพาะแล้วใช่ไหมครับตรงนี้เพาะใช่ไหม
ครับผม ครับ
โอ้เก่งนะเก่งนะท่านผู้ชมนะมาสนับสนุนน้องเขาหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ทางนี้นะต้นทานตะวันมีคนถามพี่เยอะนะ
ครับ
แต่ว่าตอนนั้นเราไม่รู้ว่ามีที่นี่ นะ กลับคืนมาครับผู้ชมครับ <laughs> แล้วก็จะมีส่วนของ อันนี้คือ
อันนี้ นี่จะเป็น อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรเหมือนกันครับจะเป็นขอ
ปุ๋ยอินทรีย์นะใช่ไหม
งพี่ปี2ปี3ครับเขาจะทำครับผมอันนี้จะเป็นใช่ครับปุ๋ยอินทรีย์อันนี้เป็นมูลโคตีป่นครับบดละเอียดครับผมส่วนนี้
อ๋อ มูลโคตีป่น ใส่อะไรได้บ้างเนี่ย
ก็ใส่พืชดอกพืชอันนี้ก็ได้เหมือนกันครับ
ครับผม มีกี่แบบ
อันนี้ขาย
ให้น้องเขาโฆษณาขายก่อนพี่นะครับ
สับปะรดสีกระถางเล็ก50
นี่
บาทกระถางกลาง70อันนี้กระถางเล็ก50 บาท
สวยนะตัวนี้สวยนะสับปะรดสีสวยมากนะครับ
อันนี้ 70 ลองเลือกดูได้ครับ
<coughs> อันนี้เป็นชมกิจกรรมนะ
ครับอันนี้
ทางโรงเรียนเขาทำกิจกรรมนะผู้ชมนะเป็นซุ้มเป็นซุ้มตรงนี้เป็นกิจกรรมทั้งหมดเลยนะครับ
เดี๋ยวผมให้อย่างอื่นก็ได้ครับ เอาฤาษีต้นเล็กไป
อ่ะให้น้องเขาขายไปก่อนนะเดี๋ยวเราไปซุ้มอื่นเดี๋ยวเราค่อยมาใหม่นะครับนะไปต่อครับผู้ชมครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ทางนี้ยังไม่มีอะไรมาทางนี้ก่อน
ปลูกยังไงเป็นไง
สลัด ใช่ไหมฮะ นะครับ ตัวนั้นคือน้ำปั่นสลัดเหรอครับผมหรือว่าไงฮะ มีน้ำปั่นนะครับผู้ชมนะ น้ำอ้อยหรือเปล่า น้ำอ้อยนะผู้ชมนะไม่ใช่น้ำปั่นของสลัดนะ นี่มีเค้กด้วยนะครับ ส่วนของเครื่องดื่มทางนี้ครับผู้ชมครับเยอะแยะเลยในตู้นี้นะ ไปดูกันต่อ <laughs> ไปดูกันต่อ นี่น้องเขากำลังวุ่นเลยนะเดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนที่เขายังไม่ยุ่งนะครับ <laughs> ตรงนี้ โอ้ดูสิ
เป็นตัวหลักๆ ช่วยเกี่ยวกับนวดคอบ่าไหล่ได้หมดเลยค่ะ
สวัสดีครับผมขออนุญาตครับ
ครับผมสวัสดีครับ ได้เลยครับ
อันนี้เป็นชมรมหรือว่าเป็นอะไรครับผม
เป็นฟาร์ม
ขออนุญาต
ฟาตองฟาร์ม
ถ่ายนะครับ
ได้ครับ
ครับ <laughs> ครับผม
เป็นฟาร์มครับชื่อฟาตองฟาร์ม
โอ
อยู่ที่หางโฮงบ้านหนองศาลาครับ
้ ครับผม
ครับเราเป็นฟาร์มปลูกเห็ดเยื่อไผ่ครบวงจร
ผู้ชมครับ เห็ดเยื่อไผ่
ใช่ครับเห็ดเยื่อไผ่
สามารถทำเป็นผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างได้
ใช่ครับก็คือนำมาแปรรูปเป็นเครื่องดื่มได้แก่เครื่องดื่มผสมน้ำผึ้ง ผสมว่านหางจระเข้
ชมครับ อันนี้ผสมบ้าน
อันนี้ผสมว่านหางจระเข้
ครับผม
อันนี้ผสมกล้วย นะครับผสมกล้วยตัวนี้จะมีผลในเรื่องการช่วยในการนอนหลับ ตัวนี้จะเป็นเห็ดเยื่อไผ่ผสมกล้วย
ครับผม
ช่วยในเรื่องการนอนหลับลดความเครียดเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน
อืม
ตัวนี้ได้รับการวิจัยจากอาจารย์ดร.รุ่งการที่ม.เกษตรเนี่ยครับ
ครับผม
ครับผมแล้วก็มาแปรรูปเป็นสบู่นะครับ
อ๋อ
ตัวนี้ก็จะเป็นต้นเชื้อเห็ดเยื่อไผ่
นี่ครับชมครับ
นะครับเราก็ทำตั้งแต่ การเขี่ยเชื้อเพาะเชื้อลงก้อน
ครับผม
นำเชื้อลงแปลง
โอ้โหออกเป็นแบบนี้นะ
เป็นนี้เลยนี่ครับกำลังออกอยู่
ทำยากไหมครับ
ก็ ไม่ยากไม่ง่ายแต่ว่าอาศัยเวลาจากก้อนเชื้อเต็มเนี่ย2 เดือน2 เดือนแล้วก็ก้อนเชื้อลงดินอีกประมาณเดือนถึงเดือนครึ่ง
อ๋อ
ประมาณ3 เดือนครึ่งจะได้ผลผลิต
คืออย่างนี้ <coughs> ถ้าพูดถึงเกษตร
ครับ
คน เกษตร
ครับ
เขาอยากทำ
ครับ
แล้ว คือเขาจะผลิตเองได้ไหมครับหรือว่ายังไงฮะ
ก็ต้องอยู่ที่คนสนใจคือต้องดูว่าเขามีความพร้อมหรือว่าสนใจจริงจังแค่ไหนครับเพราะมันอาศัยระยะเวลานานแล้วก้อนเชื้อเนี่ยก็ค่อนข้างแพงคือก้อนละ40
ครับผม
ถึง 50 บาท
อ๋อตอนนี้นะ
ใช่ครับก้อนเชื้อเนี่ยมันจะไม่เหมือนพวกเห็ดนางฟ้าอะไรที่ก้อนมันราคาไม่ถึง10 บาทตัวนี้ก้อนเชื้อจะค่อนข้างแพง
ครับผม โอ้ค่อนข้างแพง
40 ถึง 50อย่างที่ฟาร์มเราขาย50 บาท
อย่างนี้ถ้าเกิดเราซื้อแบบนี้ไป
เชื้อ ครับครับ
แล้วเราก็สามารถเพาะเองได้เลยใช่ไหมครับหรือว่ายังไงฮะ
ก็เพาะเองได้เพาะลงดินก็จะมีเนี่ยโทษทีนะมีตรงนี้เป็นไม่รู้มันจะเห็นหรือเปล่า
ครับผม
จะเป็นตัวอย่างการเพาะลงแปลงลงดินครับ
เนี่ยอ๋อนี่คือตัวอย่างนะผู้ชมนะ
อันนี้เป็นโรงงานเราที่บ้านหนองศาลานะครับเราก็เริ่มตั้งแต่เนี่ย
ครับ
การเขี่ยเชื้อแล้วก็ทำก้อน
ครับผม
ลงแปลงอันนี้ก็ลงแปลงอันนี้คืออันนี้ก็คือให้วิสาหกิจชุมชนที่สนใจเนี่ยเข้ามาเรียนรู้
อื
ก็ทำเป็นแปลงดินก็จะมีต้นไผ่อยู่เราก็ลงแปลงแล้วเอาก้อนเชื้อที่เห็นนะครับลงแล้วก็ดินกลบ
ม ครับผม นี่นะผู้ชมนะ
ครับ
นี่คือหลักสูตรในการทำนะครับ
ครับผม
มีอบรมไหมครับ
ปีหน้าจะมีครับ
ปีหน้าจะมี
ก็ติดตามที่เพจฟตองฟาร์มอันนี้เป็นโรงงานที่ได้รับอย.เรียบร้อยครับ ครับอันนี้เป็นแปลงที่ฟาร์ม
อ๋อครับ
เนี่ยเห็ด
ครับ
ที่เห็นขาวๆนี่คือเห็ด
ตัวนี้ไม่มีโลโก้อะไรนะผู้ชมนะไม่ติดลิขสิทธิ์นะ <laughs>
ไม่ติดครับไม่ติดก็คือของฟาร์มเราเอง
ถ้าเกิดผมถ่ายไปแล้วติดลิขสิทธิ์
ไปเพ จฟตองฟาร์มเนี่ยเป็นโรงงานได้รับอย.เรียบร้อยครับ
อ๋อได้รับอย.เรียบร้อยนะผู้ชมนะนี่นะครับ
ครับผมครับ แล้วเราก็มีทำเป็นแปลงทดลองกับ
ครับผม
ม.เกษตรโดยท่านดร.อานนท์เอื้อตระกูลซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญเห็ดประจำองค์การสหประชาชาติ
อ๋อ ครับผม
เป็นผู้แนะนำแล้วก็มีผศ.ดร.ไพทองเหลาพาก็ทำวิจัยร่วมกันนะครับ เนี่ยเราเป็นมีแปลงปลูกและผอ.อนุสรณ์ก็อยู่ที่ม.เกษตรนี้
ครับผม
ทำเป็นแปลงทดลองแปลงสาธิตอยู่ในม.เกษตรเลยเนี่ยที่ม.เกษตรเนี่ยครับ
นี่นะครับผู้ชมนะ
ครับผมครับ
อ๋อปีหน้าจะมีการอบรม
ปีหน้าที่ฟาร์มจะมีการอบรมเปิดอบรมเปิด
ครับผม
อบรมเรื่องเห็ดเยื่อไผ่
ครับแล้วก็ท่านใดสนใจที่จะทำเป็นสมาชิกเป็นกลุ่มก็ได้อยู่ใช่ไหมครับ
นะครับก็ติดตามที่เพจ ก็ได้อยู่ได้อยู่ครับยินดีครับยินดี
อ๋อยินดีเลยนะครับยอดเลยดูครับผู้ชมครับ
ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ ทำกับดร.รุ่งการที่มอเกษตรเนี่ยครับเป็นเครื่องดื่มเห็ดเยื่อไผ่ผสมกล้วย
อ๋อ
ช่วยลดความเครียด ช่วยให้หลับง่ายหลับลึก ตื่นแล้วไม่ปวดหัว
ครับผม ครับ
เสริมระบบภูมิคุ้มกัน
ครับผม
ก็คือเป็นผลจากการวิจัย แล้วก็
อืม
อะไรสำรวจ เรียกอะไรนะ ในการที่ให้ตัวอย่างทดลองลองชิม
ครับผม
นะครับแล้วก็ได้เป็นผลออกมา
ดีนะดีมากเลยครับผู้ชมครับ
ชื่อ The Clouding นะครับ The Clouding ก็มีจำหน่ายที่ในงานด้วย
ครับผม ตัวนี้ ที่จริงแล้วตัวนี้มันเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นยามานานแล้วใช่ไหมฮะเป็นยามานานแล้วใช่ไหมครับ
เป็นเห็ดเป็นยาใช่เห็ดเป็นยา ใช่ครับมานานแล้ว
ที่จริงแล้วประเทศจีนเขานิยมกินกันมานานแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ฮะใช่ปลูกมานานแล้ว
ปลูกมานานแล้วแต่ว่าที่ประเทศไทย
ปลูกมานานแล้ว ประเทศไทยเราก็เข้ามาคือตัวนี้ตัวก้านเนี่ยที่เราทำเป็นซุปนะครับ
ครับ
ซุปเขาเรียกอะไร ซุปเห็ดเยื่อไผ่
มีทั่วไปไหมฮะ
ที่ แกงจืด แมคโครมีขาย
แมคโครมีขายมีขาย
แมคโครมีขายที่เขาทำเป็นซุปที่กินกับ กระเพาะปลาคล้ายๆกระเพาะปลาหรือว่าใส่ในหูฉลามอะไรพวกนี้ฮะ
ครับผม อืมครับ
ก็คือตัวเนี้ย เห็ดที่เยื่อไผ่ที่เขาเรียกว่าเยื่อไผ่เยื่อไผ่
นี่นะ <chuckles> ผมก็เพิ่งมาเห็นแหละพี่ครับ <chuckles>
ครับครับคือมันเป็นเห็ด
ใช่ครับผม
เขาเรียกเยื่อไผ่แต่มันเป็นเห็ดครับ
แต่ว่าที่แมคโครน่ะมีแบบที่ผมเห็นจะเป็นแห้งๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือตัวนี้เราไปอบแห้งก็คือตัวที่เป็นก้านเนี่ยตัวที่เป็นส่วนของก้านเนี่ย
อ๋อไปอบแห้ง ครับผม
เราไปอบแห้ง ปกติถ้าเราอบแห้งจริงๆอ่ะมันจะออกเหลืองแต่ว่าที่เขาทำขาวได้นี่ก็คือต้องให้ทางผู้บริโภคลองไปคิดดูแล้วกันว่าทำเป็นขาว
ครับ อันนี้คือ
อันนี้คือเห็ดที่ซึ่งทั่วๆไปคือถ้าเป็นสีเนี่ยไม่ควรกินไม่แนะนำให้กินเพราะว่ามันจะทำเป็นยามีอันตรายแต่ถ้าสีขาวอย่างเงี้ยกินได้
อ๋อ
นะครับ
ต้องกินแบบสีขาวนะ
ต้องเป็นสีขาวต้องดูให้ดีด้วยบางทีเหลือง
เยื่อไผ่จะมีหลายสีอยู่
มีหลายสี ถ้าพบโดยทั่วไปอาจจะเป็นสีส้มสีเหลือง
ครับผม
พวกนี้ห้ามกินมี
ห้ามกินนะครับชมนะอันนี้ไม่ได้นะ
ห้ามกินเลยแต่ว่าทำเป็นยาได้
ทำได้ใช่ไหมครับ
ถ้ามีก็ติดต่อมาที่ทางเราได้เราอยากได้ <laughs> เอาทำเป็นยาเพราะว่าทางมอเกษตรเขาจะวิจัยเรื่องนี้อยู่
อ๋อ แต่ว่าต้องให้ผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญทำผู้เชี่ยวชาญทำ
ทำนะครับนะอย่างเราเนี่ยจะเอามาต้มกินเอามาทำอาหารกินอันนี้ไม่ได้นะครับไม่ได้นะผู้ชมนะ
ไม่ได้ ครับผมแต่ถ้าเป็นสีขาวอย่างเงี้ยได้เลย
ได้เลย
สีขาว
สีขาวอย่างเงี้ยทั่วไปมีเกิดขึ้น
ขึ้นทั่วๆไปจะมีเกิด
ทั่วไปมีใช่ไหมฮะ
ครับมีอยู่
แต่แบบนี้มีโอกาสที่จะเกิดไหมฮะ
มีครับที่ฟาร์มเราก็มีขึ้นมาเอง
เอาเหรอครับ
แต่ว่าไม่ค่อยเยอะ
อ
พยายามจะเก็บืเพาะเชื้ออยู่ก็ยังไม่มีผลเท่าไหร่คือมันขึ้นปีละแค่ดอกสองดอกเอง
ม ครับ อ๋อ
ก็เลยว่าต้องรอตรงนี้อยู่ ถ้าใครมีก็ติดต่อมาได้ครับ
นี่ครับ มีประโยชน์นะครับผู้ชมนะเรามาตรงนี้มีประโยชน์นะแต่ว่าห้ามกินแบบ
มีประโยชน์ครับทำเป็นยาได้ ห้ามกินแต่มีประโยชน์ ครับ
โดยที่ว่าเรายังไม่ได้ทำการอะไรเนาะเพราะว่า
ครับ ครับใช่ครับ
ตัวเนี้ย มีพิษแบบไหนครับ
มันมีในตัวมันเป็นพิษอยู่
มีพิษอยู่
คือเป็นพิษแต่เราก็ไม่ยังไม่มีผลวิจัยว่ามันกินแล้วมันเป็นแต่ว่าจริงๆมันมีคนกินน่ะเขาก็มีไม่เป็นอะไรก็มีแต่ว่าทางนักวิจัยเนี่ยเขาแนะนำว่าไม่ควรกิน
ครับ ไม่ควรกิน
ไม่ควรกินเพราะว่ามันยังไม่มีผลที่แน่นอนว่ากินไปแล้วเป็นอันตรายหรือเปล่า
อ๋อ อาจจะเป็นพวก
แต่ตัวเนี้ยมันมีผลวิจัยแน่นอนแล้วเพราะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เขาวิจัยกันอยู่อย่างมอเกษตรก็วิจัยอยู่ครับครับผม
ครับ บางทีหลายๆท่านทานเข้าไปแล้วอาจจะไม่เป็นอะไร
ครับใช่
แต่หลายๆท่านอาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะเกิด
ไม่ควรเสี่ยงไม่ควรเสี่ยง
พวก เขาเรียกว่าอะไรนะภูมิแพ้
ใช่อาจจะเป็นแพ้
ภูมิต้านทานของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช่ อาจจะแพ้เห็ดตัวนี้ครับ
ครับผม ไม่สมควรนะชมนะแต่ว่าติดต่อมาได้นะถ้ามีนะฮะ
ไม่สมควรนะ ถ้ามีตัดมาได้ครับอยากได้มาทำยาอยากได้มาทำยา
ถ้ามีนะครับนะสีขาวนี่นะครับ โอเค ครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมได้ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ได้ความรู้เยอะนะอาจารย์ <laughs> อ่ะมาดูบูธนี้บ้างค่ะ
ลองชิมลองดูได้นะครับ
บูธนี้ทำอะไรจ๊ะสวัสดีครับ น้ำตาล พี่เห็นแล้วน้ำตาลแน่นอน <laughs> 100% อันนี้ผลิตมาจาก
อ้อยครับ
ผลิตเองเหรอครับ
ใช่ครับ เป็นโรงงาน
เป็นโรงงานผลิตเองเลยเหรอจ๊ะ
โรงงานอยู่ตรงบ้านสนามบินเลยครับ
ทางกลุ่มเราผลิตเองเหรอหรือว่าไงครับ
ไม่มันเป็น โรงงานเลยครับ
เป็นโรงงานเลย
ใช่ครับ โรงงานไทยรุ่งเรือง
ไทยรุ่งเรือง
ของลินเลยครับ
อันนี้ของเราเป็นกลุ่มของเกษตรกลุ่มของมอไหมมอเกษตรไหมวิไลนี่ไหมไม่ใช่
เป็นบริษัท
อ๋อเป็นบริษัทตัวนี้เป็นบริษัทนะผู้ชมนะผมก็ว่าอยู่ทำไม
ใช่ค่ะ
<laughs> มีโลโก้ตัวนี้ขายนะครับ เป็นของน้ำตาลเอาจำจริงๆว่าตัวนี้ถุงเท่าไหร่ ตัวนี้ถุงเท่าไหร่ฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอ
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
อันนี้เอามาแจก
เอามาแจกเลยครับ
เอามาแจกเหรอ
เอามาโปรโมทใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เอามาโปรโมท
โปรโมทโรงงานใช่
ถ้าสมมุติว่า ลูกค้าเดินไปเดินมาตรงนี้ก็
เข้ามาร่วมเล่นเกมค่ะใช่แล้วก็จะได้ของ
ก็ออกมาเล่นเกมกิจกรรมแล้วก็เอาน้ำตาลไป
ต้องมาเล่นเกมเลยนะผู้ชมนะเล่นเกมอะไรมาดูดิเราจะเล่นเกมอะไรแบบไหน
รางวัล
ต่อจิ๊กซอว์
อันนี้จะเป็นจิ๊กซอว์ต่อให้ได้รูปประมาณนี้ค่ะแล้วก็
มีเวลาไหม
มีค่ะจำกัดเวลา2
มีครับ
นาที
จำกัดเวลา2 นาทีนะผู้ชมนะ
ครับเนี่ยเลือกเอาว่าจะเอารูปไหน
เลือกเอารูปไหน
แล้วก็มาต่อตรงนี้ครับ
แล้วก็มาต่อจิ๊กซอว์ตรงนี้
จะได้กระเป๋าผ้า
ได้ของ ได้กระเป๋าผ้า
ได้กระเป๋าผ้า
ใช่
ครับ
นี่แล้วก็ หรือว่าเราจะเอาเป็นน้ำตาลก็ได้
ไม่น้ำตาลจะเป็นเกมนี้ครับ
อ๋อน้ำตาลจะเป็นเกมนี้นะผู้ชมนะ
ต่อจิ๊กซอว์เป็นรูป
ต่อจิ๊กซอว์ตรงนี้
โลโก้บริษัทนะครับ
ก็
รูปเนี่ยครับ
ไม่ยากนะ
ใช่ครับ
แต่ก็ไม่ง่ายนะ <laughs>
10 วิครับ
ให้เวลา10 วินะผู้ชมนะ
ลองเล่นดูไหมคะ
คงจะไม่ไหวหรอกพี่มีมือข้างเดียว
แล้วหนูถือให้ก็ได้
<laughs> ท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านใดสนใจนะเดี๋ยวเอาท่านผู้ชมเข้ามาดีกว่า FC พี่เข้ามาดีกว่าแล้วก็มาเล่นนะครับนะตัวนี้นะเป็นของ โรงงาน นะครับโรงงานของน้ำตาลนะผู้ชมนะแล้วก็เข้ามาร่วมทำกิจกรรมกันนะครับนะท่านใดสนใจนะครับผ่านไปผ่านมาก็มาเล่นกิจกรรมกับน้องเขานะครับนะถ้าเราต่อแบบนี้ได้ครบ10 วิ
สองนาทีค่ะ
ไม่ 2 นาทีครับ
2 นาที
อันนี้2 นาที
1 ถึง 2 นาทีครับผู้ชมครับ
ได้กระเป๋าผ้า
เราจะได้กระเป๋าผ้าแบบนี้
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าตัวนี้ ถ้าเราอยากได้น้ำตาลแล้วก็ตัวนี้
ใช่ครับ
ขึ้นอยู่กับความสามารถแล้ว
ถ้าทำไม่สำเร็จเราก็มี
มีลูกอมแจกครับ
รางวัลปลอบใจ
ถ้าทำไม่สำเร็จนะมีของสมน้ำหน้าคุณ <laughs> สมนาคุณครับผู้ชมครับนี่ นะ ให้ไปเลย1กระปุกใช่ไหม
หนึ่งชิ้น
1ชิ้นนะครับ <laughs> ให้ไปเลย1ชิ้นนะตัวนี้เป็นน้ำหรือว่าน้ำตาล
เป็นน้ำครับน้ำเปล่า
น้ำค่ะ
เป็นน้ำเปล่านะครับผู้ชมนะน้ำเปล่าของโรงงานที่ผลิตเองเหรอครับ
เปล่า
ครับ
แตกต่างจากของท้องตลาดทั่วไปยังไง
เป็นโลโก้
เป็นโลโก้เฉยๆนะ
ใช่ค่ะ
ครับก็เอาไว้กระหายนั่นแหละผู้ชมนะครับนะ ตอนนี้เราเปิดจนถึงกี่ทุ่ม
ประมาณทุ่มหนึ่งครับ
ทุ่มหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ ทุ่มกว่าๆ
ทุ่มกว่าๆนะผู้ชมนะดูตรงนี้นะ นะอ่ะ เข้าร่วมกิจกรรมได้นะครับ นะเข้าร่วมกิจกรรมนะครับนะโอเคครับขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะสวัสดีครับผู้ชมครับเราจะกลับกันแล้วนะครับนะพอดีมันยาวกันไปแล้วคลิปนะครับนะเดี๋ยวเราจะมาใหม่นะครับ นะฮะ ผมขอไปตัดคลิปให้กับผู้ชมก่อนก็แล้วกันนะครับนะก็คลิปนี้ก็คงจะจบเท่านี้ครับผู้ชมครับเดี๋ยวเรา รอคลิปใหม่ว่าเราผมจะถ่ายอะไรนะ <coughs> เหลือทางโซนทางนู้นเลยผมยังไม่ได้ไปกิจกรรมก็มีเยอะแยะเลยนะครับนะเดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้ยาวเกินไปแล้วนะครับนะ อ่ะไปกันก่อนฮะสวัสดีครับ